สวัสดีครับ ผม Koleew Channel นะครับ วันนี้ผมมา ที่ไร่อารมณ์ดีนะครับ <coughs> ที่นี่ครับผมอพอดีผมมาจากขุดถ่ายดินที่มูลนิธินะครับ เวียงคำฟ้านะครับ แล้วผมก็ พอดีของท่านดรเนี่ยที่เป็นเจ้าของทั้งหมดเนี่ยห้าหกพันไร่นะครับ ตอนเนี้ย ผม มาดู survey พื้นที่นะครับ เพราะว่าส่วนของผมจะได้อยู่อีกทางหนึ่งนะครับ ทางเข้าทางอ่า อ่า เทศบาลนะครับ หรือว่าอบตนะครับโซนนู้นอ่ะ อ่า ผมจะได้ขุดอยู่หนึ่งอ่าส่วนหนึ่งร้อยหกสิบไร่ก่อนนะครับ แต่ส่วนตรงเนี้ยเป็นส่วนแหล่งที่ปลูก กัญชานะครับ ไร่อารมณ์ดีนะครับ ก็จะมีอ่าเขาจะมีการทำส่งออกแล้วก็ มาเที่ยวได้ครับข้างบนมีอ่า มีร้านกาแฟนะครับ จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวมีร้านกาแฟมีขนมเค้ก ขายเราสามารถขึ้นมาถ่ายรูปมาชมวิวได้นะครับ ที่ไร่อารมณ์ดีนะครับ ท่านใดดูคลิปผมอยู่หรือว่า ดูผมถ่ายทอดสดอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมเรียนเชิญมาเที่ยวนะครับ ที่ อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ มูลนิธินะครับ ตรงทางเข้านำเข้าเข้าได้ทั้งสามทางนะครับ เป็นมูลนิธิ เวียงคำฟ้าแล้วก็ หรือว่า ไร่อารมณ์ดีนะครับ จะมีที่ท่องเที่ยวจุดชมวิวถ่ายวิวมี ทิวทัศน์สวยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมในนาม Koleew Channel ที่ผมมา อ่า ที่ได้รับมอบหมายให้มาขุดขนดินอยู่ด้านหลังนะครับอ่า ถ่ายเพื่อปรับพื้นที่นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสขึ้นมาครั้งแรกที่ ข้างบนเนี่ยเป็นสวนทั้งหมดเนี่ยเป็นไร่กัญชา ของมูลนิธิอ่าสามร้อยไร่นะครับ ก็จะอยู่ในโซนเนี้ยแคเรียเนี้ยสามร้อยไร่แล้วก็จะมีเก็บ เห็นผมเห็นเขาเก็บกัญชาเดี๋ยวผมจะถ่ายดูเลยดูเก็บแล้วก็จะมีร้านกาแฟ อยู่ข้างบนน่ะท่านใดที่เดินทางจะไปเชียงแสนนะครับ แวะมาเที่ยวตรงนี้ก่อนแวะมาจุด ชมวิวตรงนี้นะครับ มี อ่า กาแฟมีขนมเค้กมีน้ำอะไรขายเหมือนกัน แล้วเราก็มาเซลฟี่มาเที่ยวมาชมว่าเขาวิธีการเขาทำยังไงเขาทำอยู่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เขาเก็บ อยู่ทุกวัน และชื่อไร่อารมณ์ดีหรือ อ่ามูลนิธินะครับ เวียงคำฟ้าอยู่ ในโซนนี้ทั้งหมด ห้าหกพันไร่นะครับ อ่าผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานข้างหลัง เป็นงานขุดขนดินนะครับ ผมรับ อ่าทำตรงนั้นไป และวันนี้พอผมขึ้นมาข้างบนครั้งแรกในชีวิตที่แวะ แต่ก็ขับรถผ่านเลยแต่ไม่ ไม่ได้มีโอกาสขึ้นมา เพราะว่าไม่ทราบว่ามันคืออะไร แต่ณตอนนี้ผมมา ในฐานะ อ่าคนทำธุรกิจอยู่ด้านหลัง ตรงนู้นข้างหลังฝั่งตรงข้ามเลย แล้วก็ได้ขึ้นมาถ่าย ทำเนี่ยถ่ายทอดสดอ่าบอกนักท่องเที่ยวว่าที่นี่อ่าไร่อารมณ์ดีเขาอนุญาตให้มาเที่ยวได้มาถ่ายรูปได้นะครับแวะมาถ่ายรูปมาเที่ยวได้ตั้งแต่หลังโควิดคนก็มาน้อยเพราะฉะนั้นท่านใดดูคลิปดูวิดีโอนะครับ อาจจะเดินทางมาจากพะเยาแวะเที่ยวที่พะเยาแล้วก็ที่พะเยาก็จะมีวัด อ่ากลางน้ำแล้วก็ถ่ายรูปอ่าอ่าตรงพญานาค หน้าพ่อขุนเสร็จแล้วก็ไป อ่าวัดพระเจ้าตนหลวงแล้วก็ไปวัดนารโยนะครับ อ่าก็วัดอีกวัดหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือวัดพระธาตุ จำม่วงนะครับที่ผมสร้างรอยพระพุทธบาทอยู่ที่นั่นไปเที่ยวหรือว่าท่านจะไปโซนทางไปป่าแดดก็จะไปวัดม่อนพญานาคครับส่วนผมยังไม่เคยได้ไปวัดม่อนพญานาคแต่สักวันผมจะไปถ่ายทำให้ดู อ่าให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะครับเพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้ ไม่เคยมายังไม่มีโอกาสได้มาแต่ผมจะถ่ายทำถ่ายทอดสดแล้วก็ไปฝากให้ทุกท่านดูว่าบรรยากาศทางนี้มันเป็นอย่างเงี้ยนะผมจะรีวิวและแนะนำเรื่อยๆผมจะพาเที่ยวนะครับเป็นไกด์พาทุกท่านเที่ยวในนาม Koleew Channel วันนี้ฝาก ติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ